สวัสดีค่ะ วันนี้มีแนวทางหวยฮานอยและหวยลาวมาฝากนะคะ วันศุกร์ที่ 11 เดือน 3 2565 ค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก่อนจะไปลุ้นตัวเลขก็นำโชคชาแนลมีข่าวใครตกงานตอนนี้ช่วงนี้ที่สมุทรปราการถนนเทพารักษ์อะค่ะ ที่โรงงานรับสมัครพนักงานธุรการแล้วก็พนักงานรายวันวันละ 350 บาทนะคะ เบี้ยขยัน500 ค่าครองชีพ 1,500 ค่ะ อันนี้คือพนักงานรายวัน ส่วนพนักงานธุรการก็คือเงินเดือนไม่เกิน 15,000 นะคะ ถ้าใครสนใจก็คือทิ้งข้อความไว้ตรงคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนำโชคจะติดต่อกลับไป อันนี้ฝากแจ้งด้วยนะคะ รับพนักงานธุรการผู้หญิง อายุไม่เกิน 35 ปี แล้วก็พนักงานรายวันผู้ชาย ผู้ชายนี่ไม่จำกัดวุฒิค่ะ มาได้เลยรับ 2 ตำแหน่งค่ะ ไปลุ้นตัวเลขกันเลยค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องเคร่งเครียดอะไรมากมายยุคโควิด ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ขอบคุณนะคะ